น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์
อืม
บอกเลยตอนนี้ยังบริสุทธิ์อยู่หรือเปล่า
คงไม่บริสุทธิ์แล้วครับ
<laughs> สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ
ครับผม
Acnoc Celebrity นะครับกับผมซุปตาขวัญนะฮะรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเรื่องราวชีวิตของไอดอลยุค 90 นะครับที่หลายคนคิดถึงนะฮะโดยเฉพาะแขกรับเชิญวันนี้พูดเลยว่า คุณผู้ชมหลายคนอาจจะคิดถึงแต่ว่าคนที่คิดถึงที่สุดคือคุณหลุยเจ้าของบริษัทนะครับ <laughs> ขอต้อนรับน้องแอมสุธีเสียงหัวานนะครับผม
คร บสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ขวัญนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
พูดเลยว่าน้องแอมเนี่ยเราติดตามน้องแอมทุกเช้าวันเสาร์
ครับผม
ช่อง 3 น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์
อืม อืม
บอกเลยตอนนี้ยังบริสุทธิ์อยู่หรือเปล่า
คงไม่บริสุทธิ์แล้วครับ เพราะว่านานแล้วนะครับตอนนั้นถ้าพูดถึงละครน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์เนี่ยย้อนกลับไปโอ้โหหลายปีมากเพราะผมเล่นเรื่องนี้ตั้งแต่อายุ16
<laughs> จริงเหรอ
ใช่ตั้งแต่เข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่งนะครับแล้วก็ได้มาเล่นเรื่องนี้ตอนนั้นทาบทามเพราะว่าเห็นว่าหนึ่งเป็นเด็กต่างจังหวัดเขาอยากได้ character แบบนี้นะครับแล้วก็
จำได้เด็กเพชรบุรี
เป็นนัก เด็กเพชรบุรีอ๋อพี่ขวัญนี่ทำกันบ้านมาดีอ๋อ
นี่ ทำกันบ้านมาดี บอกเลย
นะครับแล้วก็ชอบเล่นบาสเป็นนักกีฬานะครับแล้วก็เหมือนกับตรงกับ character
ในเรื่องเราชื่ออะไรนะ
ชื่อเป็นไทยฮะเป็นไทย
เป็นไทยเอาจริงดังจริงนะ
ชื่อว่าเป็นไทยครับผม
ดังจริงดูตลอดเลย
ครับโอ้โหนานมากตั้งแต่16ตอนนี้ก็เลข4แล้ว
แล้วช่วงที่หายไปทำอะไร
จริงๆแล้วผมไม่ได้หายไปเลยนะ
อ่า
ผมก็ทำงานมาตลอดเพียงแต่ว่าเราอาจจะหายไปในช่วงของละคร
คือเราแค่ไม่ได้รับงานละคร
ครับผม จริงๆก็รับครับแต่มันน้อยกว่าพิธีกร
รับบ้าง อ๋อคือหนักๆคือช่วงที่หายไปจากวงการละครเนี่ยเป็นพิธีกรและก็ได้ข่าวเป็นพิธีกร
พิธีกรถูกต้อง
adventure ด้วย
พิธีกรเนี่ยผมเป็นมาเริ่มจริงๆเลยช่วงประกวดเนี่ยตอนนั้นผมทำรายการแรกในชีวิตเลยชื่อรายการ Asian Splash
อ๋อโอเคจนมาทำรายการของตัวเองทุกวันนี้
ก็ไม่เชิงรายการของตัวเองครับแต่ว่างานพิธีกรเนี่ยเลี้ยงชีพผมมาตั้งแต่ตอนนั้น
จนถึงปัจจุบัน
จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ต้องใช้คำพูดนั้น
ก็คือช่วงหลังๆได้เห็นภาพของแอมก็จะกลายเป็นพิธีกรสาย adventure
เพราะว่าผมเริ่มต้นจากรายการทางทีวีทันเดอร์
อ่า
สมัยก่อนชื่อรายการดาราพาตะลุยพี่เคยได้ยินไหมครับผมเป็นพิธีกรภาคสนามรายการนี้มานานแล้วก็เริ่มมาทำ
อือฮึเคยได้ยินครับ อืม
outdoor มาตลอดเลยจนมารายการเปรี้ยวปากกับน้าเน็กกับจอยลินก็เป็นพิธีกรภาคสนามด้วย
อืม อืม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  อืมโอเคอย่างแอมเนี่ยคือถ่ายรายการ outdoor บ่อยโดยเฉพาะช่วงหลังๆเนี่ยพอเริ่ม 30กว่าเนี่ยบ่อยมากเลย
ครับ คือ จริงๆ outdoor ผมเนี่ยมานานมากเลยครับพี่ขวัญแต่ว่าด้วยอายุที่เราเพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็จะสู้ช่วงวัยรุ่นไม่ได้หรอกใช่ไหมครับ
อ่าฮะ มีปัญหาเลยไหมเวลาถ่าย
ปัญหาคือ
outdoor อ่ะ
outdoor อันดับแรกเลยคือแสงแดด
อ่า
แสงแดดที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเวลาเราเปิดรายการปิดรายการเองเนี่ยก็ต้องยืนกลางแดด
อ่าฮะ
เพื่อให้ภาพออกมาสวยที่สุดใช่ไหมครับ
อื
เราก็จะเอาร่มกลางไม่ได้แน่นอนก็ต้องกันแดดบางครั้งเนี่ยก็เอาไม่อยู่ปัญหาก็เลยเกิดขึ้นในเรื่องของเวลาเราโดนแดดปุ๊บเนี่ยผิวเราก็จะแห้งหน้าก็จะแห้งพี่แล้วทรีทเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยถามว่าทำได้ไหมในกลุ่มความชุ่มชื้นก็คือช่วยได้ระดับหนึ่งแต่เราไม่มีโอกาสที่จะไปทำทรีทเมนต์ได้ตลอดเวลาถูกไหมครับเพราะว่าด้วยงานของเราด้วยการนัดคิวอะไรต่างๆก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ผมอยู่แล้วได้
ม อือฮึ ถูก แสดงว่าพอหลังจากที่เราได้ตัวนี้ไปเลย
ครับ
แล้วก็ทา
ใช่เพราะว่า ผิวพื้นฐานผิวที่ดีผมคิดว่าต้องผิวต้องมีความชุ่มชื้นนะยืดหยุ่นได้
อืม
นะครับถ้าปล่อยให้หน้าแห้งเรื่อยๆปุ๊บไม่บำรุงเลยเนี่ยหน้ามันก็จะเหี่ยวเหี่ยวปุ๊บตีนกาอะไรต่างๆมันก็มาไว
อืม อืม
ตัวนี้ก็เพิ่มความชุ่มชื้นพอใช้ไปก็รู้สึกว่าความชุ่มชื้นของผิวกลับมานะ
อือ
คนที่จะบอกได้ดีที่สุดคือช่างแต่งหน้าเพราะเขาจะเห็นผิวของเราที่แท้จริงเขาก็จะ
อืม แสดงว่าระยะหลังจากที่เราได้ตัวนี้ไปช่างแต่งหน้าชมว่าแบบผิวดีขึ้น
ช่วย ก็ ใช่ก็จะถามว่าเฮ้ยทำอะไรมาตัวนี้เอ้ยแบบตอนช่วงนี้ผิวดีขึ้นนะทั้งที่เราก็ใช้ชีวิตปกติก็คือต้องถ่ายรายการโดนแดด
โดนแดดโดนฝุ่นเดินทุกอย่าง
แล้วก็อย่างเช่นกิจกรรมที่ผมโดนแดดอีกอันหนึ่งก็คือขี่มอเตอร์ไซค์
อ่า
นะครับผมวินวินอยู่ตรงเนี้ย
เป็นวิน
ไม่ใช่
ผมคิดว่าเป็นแก๊ป
<laughs> ผมขี่มา <laughs> ก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับก็ออกทริปกับเพื่อนๆบ้างพาไปต่างจังหวัดบ้างอันนี้ก็เป็นความบิ๊กไบค์ครับ
บิ๊กไบค์เหรอ อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แล้วคราวนี้เรามาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ยังไง
เอาเข้าจริงๆนะอันนี้คือ ไม่
Acnoc All Hybrid Essence น่ะ
ตัวนี้เนี่ยคือทางบริษัทเองเนี่ยส่งมาให้ผมใช้
อ่า
ที่บ้าน
รู้ไหมทำไมเขาส่งคุณหลุยเจ้าของบริษัทเราจะไปบอกเขานะเขาแอบชอบเราอยู่พูดตลอดเวลา
ขอบคุณครับพี่ดุยครับ <laughs> เหรอแล้วชอบแล้วทำไมส่งมาให้แค่ขวดเดียวครับ
อ่ะน่ายังไงคุณหลุยยังไงคุณหลุยยังไง
<laughs> นี่แหละได้มาใช้แล้วก็ประทับใจโห product เขาดูดีจังเลยอ่ะเฮ้ยดูแบบ
อืม ดูมีรสนิยมเนาะ
อเมริกาแน่นอนเลยอ่ะอ้าวเฮ้ยไทยแลนด์เหรอเฮ้ยทำไมทำได้ดีขนาดเนี้ยอึ้งเลยแล้วก็แกะ
ใช่ใช่ อ่า
ขวดออกมาปุ๊บเฮ้ยดูดีดูน่าใช้ดูแบบพรีเมียมอ่ะ
อ่า
สัมผัสแรกเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาใส่ใจขนาดนี้ในแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ product เขา เนี่ยสารสกัดจากข้างในก็ต้องดีแน่
จริงสารสกัดในนี้เขาชื่อว่า Purify Xanthone เป็นสารสกัดสีเหลืองอ่อนบอกเลยว่าเป็นสารสกัดที่เวลาเรา
ๆครับผม
กินมังคุดอะเคยเห็นเปลือกมังคุดที่แบบพอเราผ่าปุ๊บจะมีแบบสีเหลืองๆแซมๆอยู่ตรงนั้นตรงเปลือกนั่นแหละเขาสกัดมาอย่างดีจนได้แบบทุกอย่างอะจากในนั้นกิโลละ3ล้านบาท3ล้านบาท3ล้านบาทอยู่ในขวดนี้
ครับ ครับในเปลือกเขาใช่ไหมครับ ไม่ธรรมดาเพราะว่าแต่ที่ผมทราบมาพี่ขวัญเขาสกัดกว่าจะได้มาเนี่ยเขาไม่ได้สกัดกันง่ายๆ
ไม่ธรรมดา อ่าฮะ
มีขบวนการต่างๆขั้นตอนต่างๆเนี่ยถึง16ขั้นตอนได้ประมาณนั้นครับ
ถูกต้อง confirm ว่าดีจริง
มีหน้าถึงใช้ดีครับ
จริงเพราะพี่ก็ใช้พี่นี่เป็นตัวหนูทดลองเลยนะเอาจริงชอบมากเน่เน่เน่
ที่ชอบเลยคือใช้แล้วใช้ง่ายซึมไวแล้วก็ได้ผลเลยในตอนใช้
ถูก อย่างเราเนี่ยเราเป็นคนเรียกว่าเป็นรุ่นหนูทดลองเพราะว่าก่อนที่จะมามี Product มาเนี่ยคือด้วยความที่รู้จักคุณหลุยส์คุณเจ้าของด้วยแหละเขาก็บอกว่ามี
ครับผม
Product ตัวใหม่มาแล้วก็โอเคมาลองเลยพอใช้แล้วดีจริง
ใช่ไหม
ซึมปึ๊บซึมเลยใช้แล้วซึมเลยและที่สำคัญ
รู้สึกว้าวแบบเฮ้ย
ว้าวและที่สำคัญนะคือหลายคนเนี่ย worry ว่าถ้าเกิดใช้แล้วเนี่ยไอ้พวกครีมต่างๆที่เราเคยใช้ต้องทิ้งไหมไม่ต้องทิ้ง
คือใช้ด้วยกันได้
เพราะว่า ใช้ด้วยกันได้เลยเพราะตัวนี้ควรจะเป็นเบสให้หน้าเพื่อให้หน้าแบบเหมือนปรับสมดุลข้างในก่อนแล้วก็แบบใช้ของคุณต่อไปแต่ถ้าเกิดผู้ชายแมนๆอย่างเงี้ยใช้ตัวเดียวอยู่
ครับ อ๋อ ครับ อืม
ใช่ไหมอย่างพี่ว่าอย่างเราน่าจะใช้ตัวเดียวอยู่ปะ
ผมก็เป็นคนที่ชอบทาบำรุงต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าด้วยการทำงานแล้วเราต้องดูแล
อ่า อืม
ใช่ไหมครับทีเนี้ยพอตัวเนี้ยตัวเดียวจบตอนแรกเราก็เอ๊ะมันจะจบเหรอแต่พอใช้แล้วเฮ้ยดีจริงๆแล้วก็อย่างที่พี่ขวัญบอกคือสะดวกตรงผู้ชายอ่ะไม่ชอบ
อืม ครับ จริง
ขั้นตอนเยอะมากนะครับเอาแบบขอให้ได้ทาอะไรก่อนนอนก็โอเคแล้วแต่ก่อนที่เราจะเลือกอะไรก็แล้วแต่ให้กับตัวเราเองเนี่ยเราก็ควรจะเลือกให้ถูกต้องด้วยไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าคุณอย่าลืมว่าใบหน้าเรามีใบหน้าเดียวนะ
ถูกต้อง โอ้โห
ใช่ไหมพี่
ชอบคำนี้
แล้วถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองตอนนี้คุณจะไปดูแลตอนที่ให้มันเกิดปัญหาเหรอแล้วค่อยไปดูแลผมว่าตรงนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเยอะกว่า
อันนี้นี่พูดถูกนะเอาจริงๆ
ใช่ไหมฮะครับ
เราพูดเลยนะว่าแอมน่าจะมีประสบการณ์เหมือนเราเหมือนกันเพราะแอม40แล้วใช่ไหมปีนี้แล้วก็ได้ข่าวว่าอีกหนึ่งเหตุผลที่แอมตัดสินใจเลือกตัวนี้ก็คือมีตราประทับของ EWG ใช่ไหมฮะ
ครับผม แน่นอนครับ ก็คือส่งมาให้ที่บ้านใช่ไหมครับเราเฮ้ย
อืม
จะใช้ส่งเดชก็ไม่ได้เพราะว่าใบหน้าอย่างที่บอกมีใบหน้าเดียว
ครับ
เราก็ต้อง save ตัวเองก่อนแต่พอเราดูข้างกล่องปุ๊บเนี่ยนะครับที่เขียนว่า
อ่า
EWG ตัวนี้เนี่ยก็คือองค์กรอิสระที่ไม่หวังผลกำไรอะไรคล้ายๆอย.
อ่า อืม
นะครับเป็นองค์กรที่มีมาตรฐานระดับสากลนะครับในเรื่องของการตรวจสอบพวกสารพิษต่างๆนะครับ
อืม ก็คือว่า
เขา
Product ตัวนี้มันต้องวัดมาตรฐานของเขา
ต้องวัดมาตรฐานนะครับแล้วมาตรฐานเนี่ยเขาวัดคือมีอยู่3เลเวล
อืม
0ถึง2คือระดับดีสุด
อ่า อ่าคือถ้าเกิดศูนย์ได้นี่คือปราศ
ดีมาก อืมใช่
บริสุทธิ์เลย
คือปลอดภัยที่สุด
อ่า
3ถึง6กลางๆ
อืม
7ถึง10นี่คือก็แย่หน่อย
พีคอย่าใช้เลยดีกว่า7 ถึง
อะไรอย่างนั้นอาจจะมีผลกับใบหน้าเราได้
10 อ่าฮะ อืม
สำหรับตัวนี้คืออยู่ระดับต้นเลยครับ0ถึง2
อ่า
ปลอดภัยมากก็เลยมั่นใจใช้ได้
พอ ซึ่งจริงๆแล้วมาตรฐานนี่คือเป็นมาตรฐานระดับสากล
สากลเลย
ที่แบบ ฮิตมาก
ใช่
นิยมมากในยุโรปอเมริกา
อเมริกาเกาหลียุโรปใช้มาตรฐานนี้เลย
โอเคเอาจริงๆนะเราเชื่อจริงๆว่าแอมหาข้อมูลจริงๆ
อีครับ ครับ
อันนี้คือเราทำมา2เทปแล้วเทปที่แล้วคือคุณอานัทอันนี้เป็นน้องแอมเนี่ย
ครับผม ครับ
ทั้งคู่นะแมนมากคือหนึ่งขี้เกียจอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ไม่ใช้อะไรสุ่มสี่สุ่มห้าแน่นอนเพราะอย่างที่บอกคือหน้าเรามีหน้าเดียว
ครับ อืม
แล้วหน้าหล่ออย่างเงี้ยพังไม่ได้
<laughs>
หน้าหล่อมีพังไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นบางคนดูอยู่แบบก็เราไม่ได้หน้าตาดีแบบนี้เราไม่ได้อยู่ในวงการทำไมต้องใช้อ้าวถ้าคุณไม่ใช้คุณก็จะไม่มีชีวิตดีๆนั่นจะบอกให้
อืม ผมคิดว่าอย่างคือสวยหล่อแต่ผิวไม่ดีก็ไม่มีเสน่ห์นะพี่
จริงเคยเห็นไหมแบบหน้าตาดีแต่สิวเต็มหน้าหรืออะไรเงี้ย
ถ้าใช่ เออแต่บางคน
ริ้วรอยมา
ธรรมดาแต่ผิวดีอ่ะผมว่าดูมีเสน่ห์ก็มีนะ
ใช่
หล่อสวยไม่ใช่แค่แบบแค่หน้าหล่อสวยแต่คุณต้องดูแลผิวพรรณคุณด้วย
ไม่เราว่าเรื่องเหมือนมันสำคัญคือมันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องแบบ
ครับ
คนบ้ารูปร่างหน้าตามันไม่ใช่มันคือความดูแบบดูสุขภาพดีดูสะอาดเวลาคุณไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อืม
ทุกคนก็ warm welcome นะ
ครับ
even เป็นยามหน้าหล่อเราก็อยากให้เขาสแตมป์บัตรให้นะเอาพูดตรงๆถูกปะ
โอ้ใช่ ดูแล้วสบายตา
อ้าวถูกไหมเพราะฉะนั้นคือแบบบางคนคือแบบไม่ได้เป็นดาราไม่อยู่ในวงการไม่ต้องใช้หรอกไม่ได้อันนี้เรา confirm ยืนยัน
<laughs> ครับ ครับไม่ได้
อันเนี้ยบอกเลยว่าเราส่งไปให้พ่อกับแม่เราใช้ด้วยนะ
อืม
พ่อแม่เราคือกลายเป็นคนแบบอายุ60กว่าที่แบบดูหน้าเด้งอยู่
อ๋อคือใช้ได้ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมครับอืม
ทุกเพศทุกวัยบอกเลยว่ามันดีจริงๆคุณผู้ชมไม่ได้อวยนะ
ดีไม่ได้อวยก็คือใช้ดีแล้วก็อยาก
แต่หน้าเขาหล่อจริง
จะบอกต่อว่าเออบางคนถ้าหากว่าต้องการที่อยากจะหาผลิตภัณฑ์สักขวดหนึ่งที่อาจจะไม่มีเวลาบ้างนะครับแล้วก็ตอบโจทย์เลยไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ได้
อืม อืม
ตัวนี้นะ Acnoc Oil Bit Essence ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ด้วยแล้วก็ราคาที่จับต้องได้ไม่ได้สูงเกินไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของสารสกัดต่างๆ
อืม
ขวดเดียวจบ
Purify Xanthone
ครับผม
สีเหลืองอ่อน จากเปลือกมังคุดกิโลละ 3 ล้านบาทบอกเลย
<laughs> ครับ ต้องลองต้องลองต้องลองดูครับ
confirm มัน เฮ้ยมันดีจริงมันดีจริง
ครับผมคือนอกจากเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่โอเค Acnoc All Hybrid Essence ตัวนี้เนี่ยนะครับที่เป็นตัวใหม่ที่ผมได้มาใช้แล้วรู้สึกประทับใจนะครับเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนการทานอาหารการออกกำลังกายเสริมควบคู่กันไปด้วยแต่อีกอันหนึ่งสำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของสภาพจิตใจของเรานะฮะต่อให้เรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีแค่ไหนแต่ถ้าเรามีการที่เราแบบจิตใจเราไม่สบายอ่ะมันก็จะออกมาจากใบหน้าด้วย
อืม อืม เยี่ยม อืมอืม อืมเข้าใจ
นะครับเพราะมันต้องคงจะต้องจากข้างในสู่ข้างนอก
แต่
เสริม
จากข้างในสู่ข้างนอกแต่ถ้าเกิดข้างนอกดีไม่พอ Acnoc All Hybrid Essence จ้ะมันดีมากจริงๆจุดนี้ก็ขอบคุณน้องแอมมากๆเลย
ตัวนี้ ช่วยได้ ครับผม ครับ โอ้ยนี่หมดเวลาแล้วเหรอพี่อะไรเนี่ยผมยังคุยไม่หมดเลย
หมดเวลาแล้วอยากคุยไปเรื่อยๆเหรอ แต่ล่าสุด
เทปหน้าเทปหน้า
เทปหน้าต้องมาใหม่เทปหน้าชวนแฟนมาด้วยนะโอเคแต่ล่าสุดได้ข่าวว่ากำลังจะเล่นละครกับช่องวัน31
<laughs> ครับผม ครับผมครับ รักวุ่นวายเจ้าชายกบอันนี้ผมถ่ายจบไปแล้วแต่ว่ารอออกอากาศอยู่
อ๋อทางช่องวันปะ
ช่องวันครับผมครับผม
โอเคซึ่งตอนนี้เราก็เป็นนักแสดงอิสระ
อิสระครับช่อง 8 ช่องวันช่อง3เป็นนานแล้วฮะนานแล้วนานแล้วครับผมนานแล้ว
มานานแล้วหรือปะ นานแล้วใช่ไหม โอเค
หลายคนก็ถามว่าเฮ้ยไม่เล่นละครแล้วเหรอทำแต่พิธีกรอย่างเดียวเหรออะไรเงี้ยจริงๆก็รับหมดนะพี่ครับผมครับ
โอเค ได้ครับขอบคุณมากครับน้องแอมครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้มารู้จักชีวิตของไอดอลยุค
ขอบคุณพี่ขวัญขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
90 นะครับอย่างน้องแอมสุธีเสียงหวานนะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการ
ครับ
Acnoc Celebrity นะครับทางเพจ Acnoc Thailand ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับส่วนเทปหน้าจะเป็นใครนั้นบอกไว้ได้คำเดียวว่าแซ่บมากต้องดูนะจ๊ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หล่อ
ขอบคุณครับพี่ครับพี่
จริงๆ